สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วจ้า ต้อหล่าพาเพลินมาแล้วจ้า ต้อกับสิพาแลนเข้าป่าคือเก่าแล้วเนาะจ้ามื้อนี้ มื้อนี้สิพาแลนเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้า ว่าสิมีเห็ดบ่เพราะว่าป่านี่รอบที่สามแล้วที่ต้อสิมาเนี่ยจ้าว่าสิมีเห็ดให้ให้เก็บบ่ต้อสิพาย่างหาเบิ่งใกล้สิว่าว่าสิมีเห็ดบ่ว่าจุดนี้ ต้อสิต้อสิเข้าไปหาจุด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 เลยมื้อนี้เพราะว่าไอ้ทุมาเล่าให้ต่อมาคนเดียวอีกแล้วมื้อเนี่ยก็เลยสิว่าสิวิ่งหาเก็บลองเบิ่งว่าสิทันเวลาบ่ว่าสิไปขายเห็ดจ้ะว่ามื้อนี้สิไปขายเห็ด เก็บมื้อแรกมื้อสองก็สิไปขายจ้ะเพราะว่าตอนนี้เอาเห็ดไว้โดนบ่ได้ก็เห็ดกำลังเป็นราคาจ้ะพี่น้องต่อสิพาพี่น้องย่างเบิ่งว่าอ่าสิมีเห็ดบ่มื้อนี้เพราะว่ามันเป็นครั้งที่สามแล้วป้านี่ที่ต่อมานะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะตอนสิพายางหาเบิ้งว่าสิมีบ่จุดจุดที่ต่อสิพาไปเบิ้งจุดจุดเลยเนาะจ้ะเนาะไปจ้ามื้อนี้ก็สิเล่นหาเลยล่ะ <laughs> นี่บ่เอาดูอืมไปดูเห็นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องแต่เก้าจุดนี้มันสิหลายหลายดิพี่น้อง ปีนี้ปีนี้บ่ออกเน่าตัวนี้อืมปีนี้มันบ่ออกไหมพี่น้อง จุดนี้ไหมมาสามรอบแล้วก็บ่ได้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จุดหนึ่งที่ต้อต้องวิ่งมาหาจ้ะ จุดนี้มีอยู่จ้ะ ขายาวๆพี่น้อง เบิ่งแน่ นี่พี่น้อง ขายาวคัก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ ต้อหล่าพาเพลินเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่นะจ้า เห็ดดอกงาม มื้อนี้ต้อสิแลนเจ็บจ้า แลนแลนเก็บเห็ดมื้อเนี้ย บ่มีเวลาหลาย ต้อก็สิพาย่างเข้าไปในป่าเป็นนำทางก่อนเนาะจ้าแล้วก็จัง เห็นจุดเห็ดต้อก็จังสิแวะเอาแวะเข้าไปดูว่า มีเห็ดบ่ได้ส่ำใดก็เอาเนาะพี่น้อง ย่างไปนำกันเด้อพี่น้องจ้ะ พาไปลุ้นเห็ดนำกัน <laughs> ว่าสิมีบ่มื้อนี้ กะ ลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ปลูกไว้ ก็ต้องลุ้นเป็นธรรมดาเนาะ ต่อสิย่างนำทางรถไถนี่ไปก่อน ป่าเพิ่นก็ตัดคักแหมพี่น้องเพิ่นเพิ่นตัดป่าแล้ว มันแห้งอะ แต่ว่าป่านี่ต่อก็มาสามนี่รอบที่สาม รอบที่สามหรือรอบที่สี่เนาะจำบ่ได้ แต่ก็เห็ดหลายทีนี้พี่น้องมายามใดก็ได้ยามนั้นป่าเนี่ย <coughs> เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง จุดนี้ออกอยู่ ออกอยู่จ้า นี่เห็ดแดงก็งามงามพี่น้อง เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดก็ได้รีบๆแล้วมันเนี่ย ต้อพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งนี่ก่อนธรรมดาสิหลายหลายจ้ะ จุดเนี้ย แต่ว่าข้างก่อนกับว่าท่านได้ออกหลายเด้เมื่อครั้งนี้สิออกไปเท่านั้นล่ะ เพราะมันเป็นป่าป่ามันแห้งเนาะพี่น้องมันก็เลยแบบ ออกยากจักหน่อยโอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่ พี่น้องจ๋า มีอยู่จะเต็มเลยพี่จ้า เต็มเลยพี่น้อง เพราะว่าข้างก้อนบ่ทันได้ออกอุ้ยตัววางถังก่อน มึงนะพี่น้องจ๋า เต็มเลยจ้า แต่ก็สิ เป็นแต่เก็บยากวะบ่ยากดอกเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะเพิ่นอยู่ใต้ไม้พุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ยเต็มเลยพุ่นจ้าพี่น้อง เนี่ย ขนาดปีนี้ต่อมาหลายรอบแล้วดิ ปลาเนี่ย แต่ข้างก้อนบ่ทันได้ออกนะ เอิงพี่น้องจ๋าดูช่วยกัน เต็มเลยค่ะ แต่ต่อต้องลื้อไม้ออกมันจะมีอีกย่างขึ้นไป ต้องย่างเข้าไปหาวนนู่นนั่นเต็มเลยดิจ้าพี่น้อง มันสิไหลลงไปพี่ มันมันสิไหลลงไปทางนี้อะพี่น้อง มันสิไหลลงไปทางนี้ทางนี้ เนาะเดี๋ยวต่อพาเก็บเห็ดก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ต่อลื้อไม้ออกให้ดูชัดๆจ้า เบิ่งแน่ เต็มเลยจ้าพี่น้อง ทางปุ่นน้ำจ้า ตัวว่าสิตั้งกล้องตั้งบ่ได้ เก็บก่อน ที่ใต้ไม้ ตั้งกล้องแล้วมันว่าถนัดไหมพี่น้อง จะดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องมึงแน่ เพราะว่าที่ต้อมาเขาตรงนี้บ่ทันได้ออกจากแม่พี่น้องออกน้อยๆครั้งนี้เลยออกหลายเนี่ย แต่ตอนเพิ่นทันได้ตัดไม้นี่ มันหลายหลายแม่พี่น้องมองนี่นะ ได้เป็นถังถังขาวนี่ประมาณถังที่ต้อถือมาเนี่ย อ่า ถ้าเต็มธรรมดาเลยก็หกโลนะจ๊ะพี่น้องถ้าเขาเดินแบบมันเหยียดเหยียดเนี่ยก็เจ็ดโลเจ็ดกิโลแหละแม่พี่น้อง ต้อสิถือถังเขามาครั้งละสองถังคันได้เต็มสองถังต้อก็สิเทใส่ถุงสินะ ต้องเก็บจังซี่ดีกว่า <laughs> ต่อถนัดกว่า ตรงนี้พี่น้อง เก็บกองไว้ก่อนเลยตัดขาคือเก่า โอ้แมงแมงแมง มาแรง งามพองามงามนี่ ว่า โอ้แมงเอามุ้งลงก่อน กันเอามุ้งลงหัวก็บ่เห็นมองบ่ถนัด นี่ไงพี่น้องเอ้ยพี่น้อง กันเห็นยังซี่ก็ดีใจ เลิกงานมามันก็นั่งบ่ติดแล้ว เข้าไปได้ไงที่หัว เข้าไปในผม หมุนเข้าไปได้จังไดใส่หอดหมวกคุ้ม อ่าหมวกอาบน้ำคุ้มหัวเด้ ก็ชอบเหลือเกินชอบหัวคนเนี่ยไอ้มาแรง ตรงกลุ่มนั่น จุดนั้นพี่น้องเลี้ยงเต็มอยู่ ป่าแห่งความฝัน มายามไหนบ่เคยพลาดจ้าเสียพี่น้องเก็บมานี่ เป็น สิบกว่าปีแล้ว ถ้าต้อเก็บเอ่อป้าถ้าต้อถ้าต้อเก็บเห็ดหลังเลิกงานป้าต้อสิหาเก็บแถวบ้าน <coughs> คือขับรถบ่ไกล แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ต้อสิไปป่าไก่ป่าใหญ่ เห็ดบ่มีน้ำหนักเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดเบาเบา พี่น้องจ๋า พี่น้องเบิ้งเบิ้งเห็ดนี่ อันนี้ เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ่งจ้ะ เพิ่นว่ากินแซ่บแซ่บหลายหลายพี่น้องดูแน่ ผู้เพิ่นเก็บไปกินเพิ่นก็เก็บไป เพื่อว่าเอาไปแกงแซ่บดีเพราะว่ามันน้อยๆเบิ่งได้พี่น้องหลายคัก อยากให้ไปเกิดอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หลายหลายส่วนมากมันสิออกตามทางทางรถไถจ้ะ เฮ็ดเผิ่งบ้านเฮาดีเด้พี่น้อง ผู้เพิ่นเอาไปแกงใส่น้ำยานางนะมันแซ่บหลายเนี่ย แต่ตอกอะ นั่นล่ะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องมาเห็นมานำ เบิ่งแน่ หลายคัก มื้อนี้ต้อก็สิออกป่าแล้วจ้าได้เห็ดถังหนึ่ง ตอนแรกว่าสิเอาไปขายจ้าเลยบ่ได้เอาไปขายเพราะว่า ต้อสิไปธุระจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ต้อหล่าพาเพลินเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ต้อกำลังสิย่างออกไปหารถจ้า